ขำขำจักรจี้
สองสี่สามสี่สี่สิบห้า
หยดตรงนี้สามหยด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ก็
วันนี้พวกเราเจมี่มาว่ายน้ำอันนี้คือจะตรวจโควิดก่อนเข้าสระ
ใช่อ่า ไหนดูซิตรวจยังไงคล่องแล้วใช่ไหม
เดี๋ยววันนี้พี่เจมี่จะมาสอนตรวจโควิด
ขำขำจักรจี้
โอเค
ก็คือช่วงนี้เริ่มไปโรงเรียนกันแล้วนะคะ
เดี๋ยวถือไว้ก่อน
ก็เลยต้องมีการตรวจ เอ ที เค
ใส่น้ำให้
ใส่น้ำ เจมี่อยากลองหยดน้ำ
น้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำยามันหมดถ้าน้ำยามันหกนี่อดเลยนะ หมดเลยนะชุดนี้
บีบ บีบลงไปเนี่ย
อันนี้ก็คือน้ำยา test ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอ๊ะทำไมถึง
บีบได้ไหม
อ่ะให้มันได้ให้มันได้นะเว้ย
ให้หมดเหรอ
หมดเลยหมดเลย
หมดเลยครับน้ำยา test
อ่า
วันหลังเจมี่อาจจะต้องตรวจเองนะถ้าเจมี่ไปโรงเรียนแล้วเดี๋ยวมกราต้องไปโรงเรียนแล้วเนี่ย
นี่แล้วก็เขย่า
ใช่จ้า
พี่เจมี่
เออ
หนึ่ง
อาทิตย์น่าจะอาทิตย์ละครั้งนะเขายังไม่ได้บอกเลย
สอง สาม สี่ ห้า
ใช่
หก
คือชุดนี้จะแหย่จมูกก็ได้
เจ็ด
หรือว่าจะเอาน้ำลายจากในปากก็ได้แบบ
แปด เก้า
เก้า ก็คือคนสิบวินาทีนี่คือคุณครูบอกใช่ไหม
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
คุณครูบอกเอง
สิบสาม
อ้าวทำไมเกินสิบอ่ะกี่วิ
สิบสี่ สิบห้า
ไปเรื่อยๆก็ได้
สิบหก สิบเจ็ด
สามสิบก็ได้
แปด
โอ้ยนานไปเปล่า
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
<laughs> โดนครูหลอกแล้ว
ยี่สิบสามยี่สิบสี่
พอแล้ว
อ่ะ เอาวางไว้ตรงนี้เลยก็ได้
อ่ะ
ยี่สิบเก้า
แล้วก็ปิดฝา
สามสิบ
ปิดฝา ปิดฝา
ใช่แล้วก็เขย่าเขย่า คนคน
หนึ่ง ออกมาแล้ว
ต้องเขย่าดี
อ่า สอง สาม
ๆ <laughs> พอ
สี่ ห้า หก
สิบห้าก็ได้สิบห้า
เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
หยดตรงนี้สามหยด บีบเลยบีบเลยได้เปล่า
มันกระเด็นหกไปเปล่าเนี่ยถึงสามหยดหรือเปล่า
หนึ่ง โอเค
สาม
เดี๋ยวรอผลสักครู่
รอผล กี่นาที
เอ๋น้ำนี่คืออะไร
ก็คือนี่ไงน้ำที่เราหยดไปน้ำยามันก็เล่ยมันก็เริ่มซึมเขาเขาเรียกว่าออสโม่ซิสซึมเข้าไปในชุดตรวจ
น้ำก็ กำลังที ใช
มันจะมีเส้นสองเส้นเส้นหนึ่งคือเส้น test อีกเส้นหนึ่งคือเส้นตรวจ ถ้าเส้น
งานสีแดงออกแล้วแดงแดงออกแล้ว
test มันก็ต้องขึ้นไอ้เส้นสีแดงนี่คือเส้น test ถ้าเส้นตรวจต้องเป็นอีกเส้นหนึ่ง test ก็คือ test ให้ดูว่ามัน work หรือเปล่าถ้าถ้าถ้าเส้นเส้น test ไม่ขึ้นก็จะใช้ไม่ได้
ได้ใช่ไหม
เป็นไงครับผลโชว์โชว์หน่อยสิครับ โอเคไม่ท้องนะครับ ใช้ได้